ฟลาวเวอร์ฮอร์นแดงนะครับ หกร้อยห้าสิบบาท อ๋อมีด้านบนหกร้อยห้าสิบเช่นกัน flowerhorn แดงเหมือนกันนะฮะ ไปต่อข้างในกันเลยนะฮะ ตัวนี้ไม่อยู่แล้วหกร้อยห้าสิบขายไปแล้ว ตัวล่างปลามุกเป็น เอฟ สอง นะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาท ต่อมาลักษณะทรงเป็นปลา เอฟ สอง เหมือนกันนะครับ แปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ มีอยู่สองตัวในราคานี้ ตาขาวซะด้วย ตัวนี้หัวยุบนะฮะ ยุบค่อนข้างชัดเจนและยุบเยอะด้วย แปดร้อยห้าสิบ ส่วนด้านล่างไม่ได้เขียนราคาไว้ ทรงกระชับนะฮะ ทรงกระชับ อ๋อ ตัวนี้ทรง flowerhorn เลย หยดน้ำ หัวใหญ่นะครับ ปลายหางเล็ก คือไล่เป็นหยดน้ำลงไปนะฮะ ตัวนี้หุ่น หุ่นกว้าง หุ่นกว้างสวยอยู่นะฮะ ตัวนี้ ถัดมาตู้ใหญ่ไม่มีราคานะครับ น่าจะเอาเพิ่งเอามาลง เนื้อผิวกำลังลอกนะครับ เป็น flowerhorn ทรงกระชับ หัวใหญ่ดี ด้านล่างติดจอง เก้าร้อยห้าสิบ อ๋อ ปลาออกไปแล้วนะครับ ถัดมาที่ตู้กลางนะฮะ แปดร้อย บาท มีอยู่สองตัว อ้าว ไม่อยู่แล้ว ก็เหลือตัวนี้ ตัวนี้มีรอยลบราคานะครับ ไม่ทราบราคาที่ชัดเจนนะครับ แต่ปลาค่อนข้างสวยเลย อ๋อ เขาลบราคาเพราะว่าผมคิดว่าปลาน่าจะหลุดมากัดกันนะฮะเนี่ย เครื่องหางพังหมดเลย แดงทั้งตัวนะครับ แดงตั้งแต่หัวจะหลดหางเลยนะฮะ ลักษณะปลาเป็นปลากัมฟา เอฟ สอง นะ ดูทรงแล้วน่าจะใช่นะฮะ ถ้าเขาไม่มีตำหนิค่อนข้างสวยนะ หมายถึงถ้าหางไม่ขาดเนี่ย ปลาค่อนข้างสวยเลย แดงสวยสดงดงาม มุกขึ้นหัวนะครับ เป็นมุกเดินเส้นใหญ่นะ แต่อาจจะไม่หนามาก หมายถึงว่ารายละเอียดมุกอาจจะไม่เยอะมาก แต่พอสวยงามนะครับ เว้นช่องไฟสีแดงให้เห็นชัดเจน เสียดาย ก็เลยลบราคาออกเนาะ ปลามีแผลเนาะ พูดง่ายๆ หางโดนกัด ถัดมาพันสอง พันสองตัวนี้ ก็น่าจะเป็นลูก F นะครับ ดูจากมุกนะฮะ มุกลอยๆ เดินเส้นสวยๆ ก็อาจจะเป็น เอฟ สาม เอฟ สี่ โดยประมาณนะฮะ หัวใหญ่มากเลย ตัวนี้ห้าร้อย Flower Horn นะฮะ ตัวนี้ หน้าลายดีจังเลยอ่ะ หัวลายเลย ห้าร้อยบาท ต่อมาด้านล่าง เป็นกัมฟานะครับ เอฟ สอง นะครับ แปดร้อยบาท ตัวนี้ เก้าร้อยห้าสิบ ไม่อยู่แล้ว ตัวนี้ แปดร้อย ถัดมา มาถึงปลาแปลกที่ผมเห็นจากด้านนอก นี่ไง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ให้ชมราคาก่อนนะ ที่ผมว่าแปลกว่า <laughs> ลักษณะปลามันแปลกๆดีอะ คือเขาลอกสีผิวออกมาค่อนข้างแปลกนะครับ อาจจะมีเพราะว่ามุกเขาเป็นแผ่นอยู่ที่เคลือบหัวด้านบนด้วยนะฮะ มันเลยดูเป็นแปลกๆเนาะ เป็นกระดำกระด่างอ่ะ อาอาจจะเหมาะสำหรับคนชอบเลี้ยงปลามีลักษณะแปลกๆนะครับ เป็นก็เป็นจุดเด่นในอีกแบบหนึ่งแล้วกัน ราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะฮะแต่ตัวนี้ เก้าร้อย แฮะ แพงกว่าเพราะความสมบูรณ์หรือเปล่าผมไม่ทราบนะ เพราะด้วยเป็นความที่เป็นปลาสมบูรณ์หรือเปล่าราคาเลยแพงกว่า ส่วนด้านบน สามร้อยห้าสิบ Flower Horn นะครับ อืม สวยใช้ได้นะตัวนี้ สี่ร้อย นะครับ ตัวนี้แพงกว่า ห้าสิบ บาท สามร้อยห้าสิบ จะเป็นไซส์เล็กนะครับ ไซส์ประมาณ สอง นิ้วครึ่งถึงสาม อ้อ สามนิ้วแหละ ไม่ สอง นิ้วครึ่ง สาม นิ้วนะฮะ มีตัวนี้แดงแล้วก็มุกใช้ได้อยู่ ส่วนด้านนี้จะเป็น สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบ นะฮะ อ๋อ หัวใหญ่กว่านะฮะ ถ้าเป็น สี่ร้อยด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ สี่ร้อย สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบ นะฮะ ถัดมาตัวนี้เป็นปลาลอกนะครับ จี บี นะฮะ ดูทรงแล้วน่าจะเป็น flowerhorn นะฮะ สีอะดีมากเลยนะครับ สีแดงดีหมายถึงสีแดงดี <laughs> แต่รายละเอียดก็อาจจะแล้วแต่ท่านใดชอบแบบไหนนะฮะ แต่สีแดงดีมากเลย ราคา แปดร้อย บาทนะฮะ ตัวนี้ เอฟ สอง เก้าร้อยห้าสิบ หัวดรอปเนาะ โห หัวยุบย่นเลย ส่วนด้านล่าง เจ็ดร้อยห้าสิบ นี่คือ อ๋อ เอฟ สอง น่าจะเป็นเหมือนกันนะฮะ น่าจะเป็นคอกเดียวกันนะ คล้ายๆกันหมดเลย เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะฮะ ถ้างั้นก็จะเหลือ ตรงกลางนะครับ เหลือตรงกลางมี แปดร้อย มี ห้าร้อย เป็น flowerhorn ตาขาวนะครับ ตัวนี้ ห้าร้อย บาท ฝั่งตรงข้ามด้านนู้นเป็น flowerhorn แดง อ่า ด้านนี้น่าจะหมดหรือยัง ด้านนี้ หกร้อยห้าสิบ flowerhorn ตาขาวเหมือนกันนะครับ ทีนี้ด้านนู้นด้านสุดท้ายแล้ว flowerhorn ห้าร้อยนะครับ ตัวนี้ หกร้อยห้าสิบ ตัวนี้น่าจะได้รายละเอียดมุกมาเพิ่มนะครับ ราคาจึงสูงกว่าดูทรงแล้วเนี่ย ด้านบนมุกโหดขึ้นมาอีกก็ แปดร้อยห้าสิบ บาทนะฮะ ด้านข้าง ห้าร้อย อืม ก็น่าจะครบแล้วนะฮะ สำหรับปลาหมอสีร้านพี่รงค์อาทิตย์นี้นะฮะ ก็ยังไงท่านใดชอบปลาหมอสีก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ ตัวนี้เด่นเรื่องหัวและมุกจริงๆเลย